สมุทรปราการเป็นจังหวัดขนาดเล็กตั้งอยู่ที่บริเวณปลายสุดของแม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านเหนือของอ่าวไทยภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มไม่มีภูเขาเต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมากมายทั้งในด้านวิถีชีวิตประเพณีรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกทั้งเคยเป็นเมืองหน้าด่านที่มีความรุ่งเรืองในอดีตและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างมาก ในการรักษาความมั่นคงภายในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรปราการมีหน้าที่วางแผนอำนวยการประสานงานบูรณาการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสริมสร้างให้ประชาชนตระหนักในหน้าที่ที่ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ สร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติ ส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆที่กระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและความสงบเรียบร้อยของสังคม ดำเนินงานด้านมวลชนเพื่อเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง และดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติ และดำเนินการอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในมอบหมายในพื้นที่จังหวัด
ในส่วนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรปราการ เรามีภารกิจหลักอยู่ก็คือการวางแผน การอำนวยการและการบูรณาการงานด้านความมั่นคงภายในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการขับเคลื่อนร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่โดยมีสี่เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือการวางแผนอำนวยการ เรื่องที่สองคือการแจ้งเตือนภัยคุกคาม และจัดทำแผนประมาณการภัยคุกคามในระดับพื้นที่ เรื่องที่สามคือการสร้างความตระหนักรู้ในทุกภาคส่วนแก้ไขปัญหาความมั่นคงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สุดท้ายก็คือการติดตามประเมินผล โครงการติดตามประเมินผล แผนตำบล มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ซึ่งตรงตามแผนยุทธศาสตร์นั่นเอง
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ พื้นที่จังหวัดสมุทรปราการยังคงพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรปราการได้บูรณาการความร่วมมือกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จัดตั้งโรงพยาบาลสนามหลายแห่งเพื่อรองรับและให้การดูแลรักษาผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการหรือมีอาการน้อย
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย ได้สนับสนุน หน่วยงานด้านสาธารณสุขในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับเพื่อรองรับผู้ป่วย นะครับทั้ง ผู้ป่วยชาวไทยและก็ ผู้ป่วยที่เป็นแรงงานต่างด้าวสามสัญชาตินะครับซึ่งจะเป็นปัญหา สำคัญในการแพร่ระบาด ของโรคไวรัส โคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ในขั้นต้นก็จัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อ รับคนไทยนะครับสุดท้ายปัญหาที่ตามมาคือ แรงงานต่างด้าว ทั้งที่ถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมายนะครับ ติดเชื้อ โควิดก็เยอะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้อง นำแรงงานต่างด้าว ดังกล่าวทั้งผิดและถูกเนี่ย นะครับเข้าประจำณโรงพยาบาลสนามเพื่อ ดำเนินการรักษา ต่อไปนะครับ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรปราการ มุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาความมั่นคงด้านต่างๆ อย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข
ในช่วงแรกๆเลยเนี่ยการเปิดสนามหนึ่งและสนามสองเนี่ยนะคะอุปกรณ์ต่างๆมันไม่มีเลยนะคะก็ได้รับความร่วมมือจากทางกอรมนในเรื่องของเตียงสนามนะคะหรือแม้แต่กระทั่งการ refer คนไข้ในจำนวนหมู่ที่แบบ มากๆเยอะๆเราก็ได้รับความร่วมมือในเรื่องของรถในการขนส่งขบวนในการนำทางเพื่อลำเลียงคนไข้ไปที่สัตหีบนะคะต้องขอขอบคุณทางกอรมนจริงๆในเรื่องที่ว่า ความปลอดภัยให้กับทางทีมแพทย์และพยาบาลนะคะก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรปราการ ได้ขับเคลื่อนการป้องกัน และแก้ไขปัญหาภัยคุกคาม ด้านความมั่นคงภายในมาอย่างต่อเนื่อง โดยบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนอย่างมีเอกภาพ สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างทันท่วงที ส่งผลให้สมุทรปราการเป็นจังหวัดที่น่าอยู่ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความสุขบนบริบทของตนเอง